พี่น้องครับตอนนี้ผมค้นพบจุดเช็คอินจุดใหม่ของภูเขาแล้วครับ จุดนี้นะครับ สวัสดีครับสำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาขึ้นเขาคือเก่าครับ สำหรับคลิปผมก็บ่มีหยังหลายหรอกครับ บ่หาหน่อไม้ก็หาเห็ด บ่หาเห็ดก็เข้าป่ามัน สิวนอยู่ตรงนี้แหละครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ ยังบ่ได้เห็ดเลย สงสัยยังบ่งอกดอก ยางมาไกลเติบครับ ยังบ่เห็นเลยเห็ด มาหาเห็ดบ่ได้เห็ดครับพาขึ้นมาชม ก้อนหินครับ หมองนี่ก็ถือว่าชันเติบแล้วครับ ยังขึ้นยากอยู่ พี่น้องครับตอนนี้ผมค้นพบจุดเช็คอินจุดใหม่ของภูเขาแล้วครับ จุดนี้นะครับ มานั่งถ่ายรูปครับ แม่ พอดีพอดีเลยครับ สวยงาม ตรงนี้คืออยู่บนภูเขาเลยครับเด้อ ผมสิมาหาเห็ด แต่มาเจอจุดนี้ผมก็เลยแวะถ่ายรูปก่อน ยางมากบ่คิดว่าจะเห็นอย่างแล้ว พอดีเลย แต่คันว่าให้มาอีกจากรอบนี่ก็ บ่ฮู้เลยนะครับจำบ่ได้ดอก สำหรับผมแล้วขึ้นมาเห็นจังซี่ผมก็รู้สึกว่าหายเมื่อยอยู่ครับ เพราะว่าผมมักครับมันมันงามแบบธรรมชาติเขาสร้างขึ้นไว้แล้ว คือมนุษย์บ่ได้เฮ็ดเนาะครับอันนี้ธรรมชาติล้วนๆมันเป็นหน้าผาครับ คันเฮามองเห็นสวยมันก็สวยแหละครับ นะครับมีหม่องถ่ายรูปพร้อม ผมว่าโอเคอยู่นะ ครับจังไดมื้อนี้เฮาก็ได้เห็นความสวยงามของหน้าผานี่แล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวต่อไปก็สิลงไปแล้วครับลงแท้ๆแล้วบัดทีเนี้ย ได้เห็นแล้วไปครับ กลับบ้านกันดีกว่า ไปครับ ลงบัดทีเนี้ย แต่ชันคัก ได้บ่เนาะโอ้โห อ้าว ขันลมก็คือสิกิ่งแบบก้อนหินนั่นแหละเนาะ ต้องระวังพิเศษครับ ยามลงลงแบบสไลเดอร์